สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ชุดฮานอยเด็ดจริง ต้อง อนครเท่านั้นนะครับ หวยเราเข้าทุกวัน โดยเฉพาะ สายวิ่งไม่กลัวเหนื่อย และสายรูดบนรูดล่าง วันนี้ก็เหมือนเดิมเข้า <coughs> วันนี้ เมื่อตอนเย็นก็ ไปซื้อ อาหารปลาอาหารนก ที่วัดหนองขุนนะฮะ ที่วัดหนองขุนมี บ่อปลาขนาดใหญ่บ่อปลานะครับขนาดใหญ่ แล้วก็มี แพสำหรับ ให้อาหารปลา ให้อาหารปลานะครับมีตู้ หยอดเหรียญ ผมก็ไปทำมา แปดกระป๋องครึ่ง เพราะว่า มีเหรียญไปเท่านั้นนะครับมีเหรียญไปเท่านั้นเพราะว่า ตู้หยอดเหรียญหยอดแบงค์ไม่ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำใหม่ เพราะ ผมและ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มธงชัยมหาลาภ กลุ่มน้องโตโต้ กลุ่มน้องกัปตันและ กลุ่ม รัฐมหาราช ก็ มี สมาชิกส่งเงินมา ให้ผมช่วยเป็นสะพานบุญซื้อ อาหารป่า ให้ปลาที่ บ่อวัดหนองขุนวัดหนองขุนนะครับ <coughs> วันนี้ก็ทำไป เพราะว่า อาจารย์ท่านได้รับกิจนิมนต์ ไปที่จังหวัดชัยภูมิคืออาจารย์ดำนะครับไปอาจารย์ดำ ไปเปิดสรีระหลวงพ่อดิ่งหรือ อะไรนี่แหละครับเพิ่ง เพิ่งไปเมื่อเมื่อ เมื่อตอนเช้านะครับเมื่อตอนเช้าหรือไปเมื่อคืนก็ไม่รู้ ก็เลยไม่มีเทคไม่มีที่แลกแลกเหรียญก็ทำไปแค่นั้นก่อน <coughs> ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใจบุญนะฮะส่งเงินมาให้ผมซื้ออาหารปลา เลี้ยงปลาให้นะครับ เมื่อคืนผมเล่าว่า ผม นอนอยู่ที่โรงเรียนร้างที่อำเภอพระแสงจังหวัด สุราษฎร์ธานีแล้ว มีหลวงมี พ่อฤาษีหน้าเสือนะครับ ซึ่ง ฤาษีหน้าเสือนี้อยู่ที่ ใกล้ๆกับ อ่าวลึกนะครับใกล้ๆกับอ่าวลึกถนนบายพาส ขา ขาลงมา สุราษฎร์นะครับ จะมีเชิงผาและมี พ่อปู่ฤาษีหน้าเสืออยู่ใต้ ก้อนหินลูกชายผม ไปหยิบเอาแบงค์ยี่สิบมาสองสามใบ แต่ จิตใจของผมนั้นหรือว่าครอบครัวของผมนั้น อยากจะเอาไป ทำบุญนะครับอยากจะเอาไปทำบุญ ก็เลยหยิบมาเพราะว่าเอาไว้ตรงนั้นก็ผุ เสียหายเปล่าๆพอผม ขับรถออกมาขึ้นเนิน ปรากฏว่ารถดับเฉยๆสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ผมเลยนึกเอะใจ ก็เลยยกมือไหว้และบอกพ่อปู่ฤาษีหน้าเสือว่า เงินจำนวนนี้ลูกจะเอาไปทำบุญ ลูกไม่ได้ จะเก็บไว้เป็นส่วนตัว เชื่อไหมเชื่อไหมพอผมพูดแค่นั้น อธิษฐานแค่นั้น รถผมติด และไปได้ต่อ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับผมนะครับผมก็เลยยึดหลักและทำบุญเกี่ยวกับอาหารปลามาเรื่อยๆใครที่ชมคลิปเก่าๆของผม ไม่ว่าจะเป็นที่ วัดแหลมสน ที่ ที่นนทบุรี ก็ วัดอะไรนะที่ผมไปนอนผมก็เอาอาหารหมาจาก <laughs> หลังสวนมาเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาซื้อมาเลี้ยงปลาขนมปี๊บผมก็ให้หลานโยนให้ปลากิน นี่ฮะความผูกพันระหว่างปลากับผม ก็เลยทำเป็นตัวอย่าง ให้ลูกๆหลานๆเห็น ทุกวันนี้กัปตันชอบให้อาหารปลานะฮะ <coughs> วันนี้ฮานอยวันที่สิบเก้า ขนาดปากกาเส้นใหญ่ๆยังเหลือเส้นนิดเดียว <laughs> พิเศษกับเฉพาะกิจก็ให้วิ่งสามกับสี่นะครับวิ่งสามกับสี่หวยออก เฉพาะกิจออกสามเก้าเจ็ดนะฮะสามเก้าเจ็ด โอ้เนี่ยนะฮะสามเก้าเจ็ดเฉพาะกิจ อ่าพิเศษออกหกศูนย์หกและสองเจ็ดนะครับ ปกติออกสองหกสี่แล้วก็หกเจ็ด สำหรับ วี ไอ พี ออกหนึ่งหกสี่และ ศูนย์สามนะครับและศูนย์สาม ทีนี้เรามาดูของเราบ้าง ของเราเข้าสาม ที่เฉพาะกิจนะครับเข้าสามที่เฉพาะกิจ ไอ ไอพิเศษไม่เข้านะครับพิเศษ พิเศษออกหกศูนย์หก สองเจ็ดไม่เข้านะครับไม่เข้า มาเข้าปกติ เลขสี่ เลขสี่นะฮะวิ่งสี่ออกหกสี่ใครวิ่งรูดได้ตังค์ แล้วก็มาเฉพาะกิจก็เข้าทั้งสองตัวเลยครับหนึ่งกับสี่กับหนึ่ง หนึ่งกับสี่เข้า หนึ่งหกสี่และ ศูนย์สามนะครับและศูนย์สามนะศูนย์สามก็ยังไม่ได้เขียนเลย <coughs> เข้าหนึ่งหกสี่ศูนย์สามสาม มาออก วี ไอ พี ด้วยนะครับมาออก วี ไอ พี ด้วย ก็ วี ไอ พี ก็ตัวนี้นะสามศูนย์ศูนย์สาม <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ ก็ สำหรับ ลูกศิษย์ของผมนะฮะลูกศิษย์ ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ลูกศิษย์ที่เข้ามาดู แล้วก็เอาหวยของผมไปลงที่ช่องผมไม่พูดนะว่าช่องใครแต่ว่ามีคนก็รายงานมาแล้วว่า ลูกศิษย์เอาไปลงแล้วก็บอกอาจารย์ให้มาเขาถามเขาถามว่าอาจารย์ไม่ให้ลาวเลยผมไม่ได้ให้ลาวนะฮะถ้าให้ลาวเมื่อคืนรวยเลยเพราะว่าผมทำได้สี่ตัวก็คือหนึ่งหกกับศูนย์ห้า หนึ่งหกกับห้าศูนย์นะครับ เมื่อคืนถ้าถ้าผมไม่ง่วง ผมก็อาจจะได้ค่ากับข้าวเหมือนกัน อาจจะได้ค่ากับข้าวยังไม่ได้ลงให้นะฮะลาว เพราะว่า ตอนนี้สี หมดไปแล้วไปไหนแล้วสี นี่นะฮะสีแบบเนี้ย สีแบบนี้ ใครพอจะ ถูก ได้ค่ากับข้าวเยอะๆจะ ส่งมาให้ผมบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าใช้เยอะใช้เปลือง ใช้เปลืองนะฮะหมดไปแล้วหลายหลาย หมดไปแล้วครับสองสามอัน ใครที่ดูอยู่แล้วก็อยากจะช่วยเหลือผม ก็เชิญได้นะครับเชิญได้ ทีนี้ก็ ฮานอยวันพรุ่งนี้นะครับฮานอยวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบ พิเศษและเฉพาะกิจวิ่งศูนย์กับห้านะครับวิ่งศูนย์กับห้าก็มีสองศูนย์ไอ้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์ห้าแปดห้าสามห้าหกนะครับ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปดห้าสามห้าหกนี่คือ ฮานอยเฉพาะกิจและพิเศษนะครับและพิเศษ <laughs> ลืมไป กีบอกไปแล้วนะฮะใครที่เอา เอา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 หวยของอาจารย์หรือว่าของผมไปลงทางช่องอื่นนะฮะมีอยู่สามสี่ช่อง ช่วยบอกเขาด้วยนะฮะว่า ให้ติดตามที่ช่องผมได้คือก็คือธงชัยมหาราชพารวยนะฮะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนช่อง จะไปเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นบุญตาพารวยนะคะบุญตาก็คือน้องโตโต้ จะใช้ชื่อบุญตาพารวยเพราะว่าชื่อนี้มันยาวไปคนก็ พิมพ์หาไม่ค่อยเจอ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนนี้ไปไม่ค่อยได้ โอไมครอนกำลังระบาดหนัก โอไมครอน <laughs> กำลังระบาด <coughs> ถึงที ถึงคราวมันก็ไม่รอดอะ <laughs> ฉีดไปสองเข็มเข็มที่สามเข็มที่สี่ไม่ได้ฉีดเดี้ยงเหมือนกัน <laughs> บางบางคนเข็มที่สามหัวโล้นเลย แล้วก็ตายเสียชีวิต เออ ก็อย่าลืมนะครับผมอนุญาต ให้นำคลิปหรือเลขของผมไปเผยแพร่ได้ แต่ขอคำเดียวว่า บอกเขาด้วยว่าเป็น หวยที่ผมลงทางช่อง ธงชัยมหาราชพารวยนะครับ ถ้าอยากจะเผยแพร่ก็เผยแพร่ได้นะครับแต่อย่าไปปิดบังกัน เพราะว่า เมื่อมีคนเข้ามาดูผมก็ได้บุญได้กุศลนะครับผมก็ได้บุญได้กุศล ส่วนใครจะ <coughs> ช่วยค่าเน็ตค่าอะไร ก็แล้วแต่ท่านไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า <laughs> ผมไม่เคยเห็นท่านเหมือนกันเพราะท่านอยู่ดูใน YouTube มันจิกกันไม่ได้ ปกติแล้ว วี ไอ พี นะฮะให้วิ่ง แปดกับสามนะครับแปดกับสามก็คือตัวนี้นะแปดกับสาม วันนี้ <coughs> มีสามตัวให้ด้วยนะ มีสามตัวให้ด้วย <coughs> ก็มีสองตัวก็มีแปดห้า แปดสอง แปดศูนย์ แปดสี่นะครับ สามแปด สามสี่ สามหกและสามสอง ชุดรวยร้นฟ้าก็คือศูนย์ สาม แปดและห้า สาม แปดนะครับ พรุ่งนี้จะหาค่ากับข้าวในสองชุดนี้ สักหน่อยหนึ่งครับสักหน่อยอาจจะเริ่มตั้งแต่นู่นเลยเฉพาะกิจเลยเพราะมันสองชุดเท่านั้นเอง สองชุดบนนะครับสองชุดบนเท่านั้น สี่หน่อยก็แปดชุด <laughs> สี่หน่อยก็แปดชุดเท่านั้น <coughs> จัดไปชุดละร้อยก็คือแปดร้อยอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดฟุกมาทั้งสองฮานอยเนี่ยโอ้โห <laughs> ซื้อกับข้าวมากินจน <laughs> ท้องแตกเลยนะฮะท้องแตกเลย อีกสักพักนะฮะผมจะลงชุด ดับสองตัวบน ชุดดับสองตัวบนลงที่ช่องรัฐธงชัยมหาลาภนะครับท่านไปตามและไปเอาได้ สองตัวบน ดับสองชุดสองตัวบนเมื่อคราวที่แล้ว ดับห้าสิบชุดผ่านนะครับห้าสิบชุดผ่านดับสนิท สิทธิ์หามลงนะครับดับสนิทสิทธิ์หามลง ส่วนสอง ชุดดับสองตัวล่างสี่สิบชุดก็ ผ่านนะครับผ่านดับสนิทเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปติดตามได้นะฮะแต่ลง <laughs> ชุดดับสองตัวบนให้ก่อนไม่มีใครกล้าทำแบบผมหรอกผมทำได้ผมทำได้ <laughs> คนอื่นเขาไม่กล้าหรอก อ่ะตัวเดียวยังหลุดแล้วอ่ะ <laughs> ห้าห้าห้า โอ้ยพายเสีย เสียแผนเลย แต่หวยของเราก็เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆคือ ห้าเจ็ดข้างล่าง อย่าลืมนะครับ ใคร พอจะมีโชค ไอ้ที่ได้เยอะๆ <laughs> ที่ได้เยอะๆไอ้คนไอ้คนที่เขาเบี้ยน้อยหัวน้อย ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากถึงจะไม่ได้ช่วยผมผมก็เต็มใจจะให้ท่าน ให้ด้วยความปรารถนาดี เรามนุษย์โลกด้วยกัน ผมเคยจนมาจนอย่างชนิดที่ว่า <laughs> แม่ทำก่อสร้างเมื่อตอนผมเล็กๆซื้อข้าวทีละโลเหมือนกัน <laughs> ไข่ทอดไข่ต้มประจำ <coughs> คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ฝนตกพอดีเลย คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ